ท่านสามารถใช้ได้ทุกๆ 30,000 ถึง 50,000 โล แล้วก็ใช้ล้างได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 25 ครั้ง ซึ่ง ค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกมาก สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาแนะนำสินค้าเพิ่มเติมนะครับให้กับท่านที่อาจจะยังไม่รู้ถึงคุณสมบัติที่แท้จริงของไส้กรองอากาศ K&N นะครับไส้กรองอากาศ K&N เนี่ยทางบริษัท Worldtech เราเนี่ยได้นำเข้ามาจำหน่ายตั้งแต่เมื่อประมาณสัก 30 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราพูดถึงไส้กรอง K&N ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคนที่เคยเป็นลูกค้า K&N ก็เขารู้จักอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นไส้กรองที่ใช้งานตลอดอายุการใช้งานนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในกรองอากาศของรถทุกคันเนี่ยนะครับ มันจะมีไส้กรอง2แบบก็คือ1จะเป็นแบบรุ่นเก่าจะเป็นแบบทรงกระบอกนะครับกับรุ่นใหม่ก็คือเป็นไส้กรองแผ่น ทีนี้ลักษณะพิเศษของไส้กรองอากาศ K&N เนี่ยเมื่อเทียบกับไส้กรองกระดาษที่ติดรถมาเนี่ยครับสิ่งที่แตกต่างกันคืออันสิ่งแรกเลยก็คือว่าไส้กรอง K&N เนี่ย มันผลิตจากฝ้ายนะครับ4ชั้นเขาพับกัน4ชั้นจากนั้นจะผ่านความร้อนนะครับแล้วก็มีน้ำยาเคลือบอีกทีหนึ่งน้ำยาในที่นี้คือน้ำยาเซตตัวในส่วนของตัวฝ้ายนะครับซึ่งฝ้ายตัวนี้ก็คือเป็นพวกเหมือนผ้าก๊อซดีกว่านะครับผ้าพันแผลเราเนี่ยผ้าก๊อซเอามาพับกันจากนั้นก็คือเสริมด้วยลวดสเตนเลสอีกทีหนึ่ง ซึ่ง ไส้กรองอากาศ K&N ตัวนี้นะครับ มันแตกต่างกว่ากระดาษก็คือว่า1เนี่ย ในขนาดที่เท่ากันเนี่ยนะครับเวลาเราใส่แทนไส้กรองอากาศอากาศที่ดูดผ่านเข้าไส้กรองเนี่ยสามารถดูดได้มากกว่า 70% ดังนั้นเนี่ย มันจึงมีความ เขาเรียกพิเศษในจุดที่ว่ามันสามารถใช้กับเครื่องเทอร์โบชาร์จสมมุติเราต้องการ up แรงม้าขึ้นไปของเครื่องยนต์ถูกไหมครับหมายถึงเครื่องยนต์มีการดูดอากาศจากเทอร์โบชาร์เจอร์เข้ามามากขึ้นถ้าเราใช้กรองอากาศแบบเดิม อากาศอาจจะเข้าไม่พอ แต่ถ้าเราใช้กรอง K&N ท่านมีอากาศที่เข้ามากขึ้นกว่าเดิมคือ 70% นะครับนั่นคือสิ่งที่1สิ่งที่2ก็คือว่า K&N เนี่ย จะตันช้ากว่ากรองกระดาษมากเพราะว่ากรองกระดาษปกติเนี่ยเขาจะใช้ กระดาษซึ่งเป็นรูเล็กๆนะครับในการกรองทีเนี้ยเมื่อฝุ่นละอองเนี่ยเข้ามาจับที่ไส้กรองเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มตัน ยกตัวอย่างก็คือกรองอากาศเนี่ยจะทำงานได้ดีในช่วงสัก 5,000 กิโลแรกนะครับ สูตรของไส้กรองอากาศก็คือ 5,000 เนี่ยถอดมา เป่า อีก 5,000 หลังจากครบหมื่นเปลี่ยนนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในกรองอากาศที่เป็นเนื้อกระดาษเนี่ยนะครับเมื่อขี้ฝุ่นเนี่ยมันมาจับเข้าไปในเนื้อกระดาษแล้วเนี่ยมันล้างไม่ออกเพราะว่าฝุ่นเล็กเนี่ยมันจะเข้าไปอุดอยู่ในรูกระดาษ ต่อให้ท่านจะเป่าแรงแค่ไหนมันก็เป่าไม่ออกเพราะว่าบางครั้งมันมีความชื้นติดอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ท่าน 5,000 เป่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือช่วงตั้งแต่ 6 7,000 8,000 9,000 ช่วงเนี่ย อากาศที่เข้าเครื่องเนี่ยจะเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมันน้อยไปเรื่อยๆสิ่งที่ท่านไม่เห็นก็คือมันกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมท่านคงรู้สึกว่าถ้าไส้กรองอากาศเนี่ยที่ท่านใช้ไปเริ่มนานขึ้นเนี่ย เวลาท่านขับจะรู้สึกว่าเครื่องมันอืดๆนะครับต้องพยายามกดคันเร่ง ซึ่งการที่ท่านทำแบบนั้นเนี่ยก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันกินมากกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาดู K&N เนี่ยนะครับการออกแบบ K&N มาก็คือว่า K&N เนี่ยจะไม่ตันง่ายๆนะครับ K&N เนี่ยไส้กรองเนื่องจาก K&N ทำด้วยผ้าฝ้ายจากนั้นเคลือบด้วยน้ำยานะครับที่ผิวเพื่อเป็นตัวกันฝุ่นเอาไว้ เพราะฉะนั้นฝุ่นเล็กๆที่มาเนี่ยมันก็เป็น layer ที่มันจะติดเป็นชั้นๆๆแปะไปแต่อากาศก็ยังเข้าได้เพราะว่าเนื้อของตัวกรองมันเป็นฝ้ายนะครับและใช้น้ำมันเป็นตัวจับฝุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยในการใช้งานบนถนนทั่วๆไปถ้าเราพูดถึง เราแนะนำให้ท่านสามารถถอดออกมาล้างได้ทุกๆประมาณ 30,000 ถึง 50,000 กิโลนะครับถ้าท่านเทียบกับ 10,000 กิโลในกรองกระดาษ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นก็คือค่าใช้จ่ายที่มันประหยัดลงไปเนี่ยชัดๆแล้ว นะครับคือตัวเนี้ย50,000 ล้างทีค่อยถอดมาล้างทีนึงเทียบกับ 10,000 ที่ท่านต้องเปลี่ยนซึ่ง K&N อาจจะมีราคาแพงกว่าสัก 3-4 เท่านะครับแต่ภายในแค่ลูกเดียวท่านก็เห็นผลว่ามันคุ้มค่าแล้ว ส่วนที่ 2 ก็คือว่า K&N เมื่อไหร่เนี่ยท่านจะถอดล้างก็คือว่า เมื่อไหร่ที่ท่านมองเส้นลวดไม่เห็นนะครับนั่นถึงเรียกว่าตันแต่ถ้ามันดำเฉยๆไม่เรียกว่าตันนะครับเพราะโฟลว์อากาศก็ยังผ่านได้ปกติ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านจะล้างไส้กรองไม่จำเป็นต้องล้างบ่อยนะครับท่านอาจจะถอดมาล้างสัก 20,000 30,000 ค่อยถอดล้างก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องถอดล้างบ่อยมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดมีฝุ่นส่วนไหนที่มันเป็นก้อนขึ้นมาใช่ไหมครับท่านก็ใช้แปรงทาสีเนี่ยปัดๆไปหน่อยแล้วก็ไปใช้งานต่อได้นะครับ ถ้าในกรณีไส้กรองที่เป็นแบบทรงกลมนะครับทรงกระบอกเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยไส้กรองมันจะเปื้อนอยู่ฝั่งหนึ่งเพราะว่าตามที่อากาศดูดเข้ามามันจะเปื้อนอยู่ฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นวิธีที่ใช้ก็คือว่าสัก 5,000 กิโลนะครับถ้าถอดมาดูหมุน 90 องศา ให้มันมาเปื้อนจุดใหม่นะครับอีก 5,000 หมุนใหม่อีก 5,000 หมุนใหม่เพราะฉะนั้น ประมาณ 20,000 โลใช่ไหมครับท่านถอดมาดู ถ้ามันเป็นแค่ฝุ่นที่จับเป็นก้อนท่านใช้แปรงปัดได้นะครับ จากนั้นไปใช้งานใหม่ไม่จำเป็นต้องล้างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันท่านไม่เห็นเส้นลวดแล้วอันนั้นคือตันค่อยถอดล้างนะครับซึ่ง น้ำยาของ K&N เนี่ยนะครับในชุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำยาล้างและน้ำยาเคลือบนะครับซึ่งมันจะใช้อยู่ราว 3-5 ครั้งนะครับต่อหนึ่งชุดเพราะนั้นไส้กรองอากาศ K&N เนี่ย จริงๆแล้วในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ K&N เนี่ยเขารับประกัน ตลอดอายุการใช้งานก็คือต่ออายุรถของท่านดีกว่านะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวเลขมันดูน่าเกลียดเกินไปเขาเลยลดรับประกันเหลือ10 ปีนะครับในส่วนของ K&N แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยถ้าเป็นไส้กรองที่อยู่ในหม้อกรองเดิมเนี่ย มันใช้กันตลอดอายุรถท่านนะครับอันนี้สามารถพูดได้จุดนี้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นชัดเจนก็คือว่า K&N อาจจะมีเงินลงทุนซื้อลูกหนึ่ง 2,000 กว่า 3,000 กว่านะครับ ซึ่งอาจจะกระดาษในราคา 500-600 บาทนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ท่านสามารถใช้ได้ ทุกๆ 30,000 ถึง 50,000 โลแล้วก็ใช้ล้างได้ประมาณไม่ต่ำกว่า25 ครั้งนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วเนี่ยต่อหมื่นกิโลเนี่ยมันถูกมากสิ่งที่นอกจากนั้นท่านจะได้ก็คือว่า1เนี่ย ฝุ่นเนี่ย ที่เข้าเครื่องเนี่ยจะน้อยกว่าเพราะว่า efficiency คือสมรรถนะของ K&N เนี่ยนะครับจากการทดสอบนะครับรถเล็กเนี่ยนะครับ กรองกระดาษเนี่ยที่ออกมาเป็นของแท้ที่ติดรถมาเนี่ยจะมี efficiency ที่ประมาณ 93% 93% นี่ที่หมายถึงเวลาพูดถึงกรองนะครับ หมายถึงฝุ่นทุกๆสมมุติมี100 กรัมเข้าผ่านที่ไส้กรอง นะครับมันจะยอมให้ ฝุ่นเนี่ยเข้าเครื่องได้ประมาณ 6% 7% นะครับแล้วมันจะเกาะติดอยู่ที่ตัวเนื้อกระดาษ ขณะที่ K&N เนี่ยครับจากผลการทดสอบออกมาเนี่ย สมรรถนะมันอยู่ที่ประมาณ 98.1 ก็คือว่าในทุก100 กรัมเนี่ยฝุ่นมันจะเข้าเครื่องได้ประมาณ1กรัมหรือไม่เกิน2กรัมนะครับซึ่งท่านสามารถทดสอบได้โดยที่ท่านลองถอดไส้กรองออกมาแล้วท่านเอามือล้วงตรงหลังใต้ไส้กรองท่านจะรู้ว่าฝุ่นเนี่ย มันเป็นฝุ่นเล็กมากแล้วก็มีจำนวนที่ไม่มากถ้าเทียบกับไส้กรองกระดาษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของกรอง ที่ใส่หม้อกรองเดิมนะครับปัจจุบันเนี่ยมีผลิตมาเกือบทุกโมเดลที่เรามีอยู่ในบ้านเรานะครับรถบ้านเราทาง Worldtech เราก็มีสต็อกอยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับรถที่มีการ modify นะครับที่มาใช้เป็นกรองเปลือยคำว่ากรองเปลือยในที่นี้ก็คือท่านถอดหม้อกรองออกแล้วก็ นะเดินท่อมานะครับเข้ากับไส้กรองโดยตรง ซึ่งจริงๆแล้วในกรองเปลือยตัวนี้นะครับ ถ้าเราเทียบกับกรองในหม้อกรองเดิมคือมันอาจจะมีเสียงดังมากขึ้นแค่นั้นคือเนื่องจากมันดูดฝุ่นเนี่ยมันดูดอากาศเนี่ยมันจะมีเสียงดูดผ่านเข้ามานะครับมันไม่มีตัวเก็บเสียงเหมือนกับกรองอากาศแบบใช้หม้อกรองเดิมแต่ อากาศมันจะเข้าได้มากกว่าเพราะว่าเวลาดูดเนี่ยมันจะดูดรอบตัวอากาศจะเข้ารอบตัวนะครับนะที่กรอง ที่เป็นหม้อกรองเดิมมันจะมีแค่ ท่อดูดท่อเดียวที่เข้ามาเนื้อที่ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีพูดกันก่อนนะเลยว่า พยายามหลีกเลี่ยงไส้กรองอากาศคุณภาพต่ำเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับรถของท่านก็คือ1 turbocharger ที่เสียหาย 2 ขี้ฝุ่นเข้าไปในรถในเครื่องยนต์ของท่านเนี่ยทำให้เกิดการสึกหรอพวกบริเวณแบริ่ง main shaft ก้านนะครับแล้วก็แหวนลูกสูบเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ไส้กรองถูกซึ่งอาจจะถูกกว่าบางทีระดับพันกว่าบาทแต่มันไม่คุ้มกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับปัจจุบัน K&N เราเนี่ย สำหรับกรองเปลือยเราก็มีทุกขนาดจะเป็นตั้งแต่ปากดูด3นิ้ว4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วนะฮะทุกขนาดนะครับแต่สำหรับรถปิกอัพเนี่ยใช้แค่3นิ้วเราพอแล้วนะครับซึ่งมันเพียงพอกับการใช้งานนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยอายุการใช้งานของกรองพวกนี้เนี่ย ลูกหนึ่งก็หลายปียกเว้นอย่างเดียวก็คือว่าเวลาท่านเข้าอู่นะครับเวลาไปล้างอัดฉีดเนี่ย สิ่งที่ต้องป้องกันก็คือว่า อย่าไปเอาถุงพลาสติกสวมนะครับ คือบางท่านสวมได้ แต่ทันทีที่ เสร็จเนี่ยนะครับก่อนสตาร์ทเครื่องท่านเอาถุงพลาสติกออกเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันจะทำให้มันจะดูด ตัวมันเองทำให้ไส้กรองมันยุบนะครับแต่ถ้าการใช้งานปกติแล้วเนี่ยอายุการใช้งานก็ หลายปีนะครับกว่าจะเสียหายนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเวลาท่านล้างนะครับล้างไส้กรอง K เนื่องจาก K&N ไม่จำเป็นต้องล้างบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นพยายามใช้ น้ำยาล้างและเคลือบของ K&N นะครับอย่าไปใช้พวก น้ำยาล้างจานผงซักฟอกเพราะว่ามันจะทำให้ฝ้ายเนี่ยเนื้อผ้าเนี่ยมันเสื่อมสภาพ เมื่อเสื่อมสภาพแล้วไส้กรองก็เสียหายนะครับเพราะฉะนั้น คู่มือเนี่ยในวิธีการล้างเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปดูเว็บของบริษัทเนี่ยครับหรือเป็นเฟซของบริษัทก็จะมีวิธีปฏิบัติในการล้างและเคลือบ K&N อยู่แล้วนะครับถ้าท่านสนใจนะครับในส่วนของไส้กรอง K&N สามารถสอบถามมาที่ Worldtech หรือตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับทั่วประเทศนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ